สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ MultiGroup Scalping E A นะครับ The Powerful of Single Candle Strategy นำมาปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ และกลายเป็น อี เอ ความเสี่ยงต่ำนะครับ ดูจากผลการทดสอบนะครับ ผมได้ทำการทดสอบ เก้า เดือนในปี สองพันยี่สิบสี่ กำไร สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ แม็ก ดี ดี อยู่ที่ เจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ Relative ดี ดี ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ อี เอ ตัวนี้นะครับ เมื่อทำการปรับปรุงนะครับ เราจะนำไปใช้กับคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ เราปรับเปลี่ยน เราปรับปรุงอะไรไปบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ เราใส่จำนวนนะครับ Max Order ลงไป จำกัดการออกไม้นะครับ ไม่ให้เปิดไม้ buy เกิน สิบ ไม้ ไม่ให้เปิดไม้ sell เกิน สิบ ไม้นะครับ สอง นะครับ เวลาที่เราจะเปิดไม้แก้ใช่ไหมครับ เปิดไม้ buy ราคาวิ่งลง เปิดไม้แก้ ไม้แก้ไม้ที่หนึ่ง เราจะให้ระยะ grid เป็น สิบ pip เปิดไม้แก้ไม้ที่สอง เราจะให้ระยะ grid เพิ่มขึ้น สอง เท่า เป็น ยี่สิบ pip เห็นไหมครับ เปิดไม้แก้ไม้ที่สาม ระยะ grid เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ pip เปิดไม้แก้ไม้ที่สี่ ระยะ grid เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ pip แบบนี้ก็คือเรานำแนวความคิดของ grid dynamic มาใช้นั่นเองใช่ไหมครับ ไม่พอครับ ในส่วนของอะไรครับ lot size นะครับ เวลาแก้ไม้นะครับ เราก็จะเพิ่มเป็น สอง เท่านะครับ ของทุกๆไม้นั่นเองนะครับ โดยผมใช้ค่าคงที่ lot x เป็นตัวกำหนด ถ้าผู้เรียนต้องการจะเพิ่มขึ้นไม่ถึง สอง เท่า ก็ไปเปลี่ยนตรงค่าคงที่ lot x นะครับ และนะครับ ผมยังเพิ่มนะครับ จุดเข้า buy จุดเข้า sell ที่ควบคุมนะครับ ความปลอดภัยให้มันด้วย ก็คือใช้ block check distance นะครับ เช็คระยะห่างระหว่างไม้ที่เราจะเข้าเนี่ยนะครับ กับเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ Fast ไม่ให้มันไกลกันเกินไป ถ้าราคาปัจจุบันกับเส้นค่าเฉลี่ยมันห่างกันเกินไป แสดงว่าเราซื้อของแพงถูกไหมครับ เราก็จะควบคุมมันได้โดยการใช้บล็อก check distance นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อี เอ ตัวนี้ที่ผมพูดว่าผมปรับเปลี่ยนปรับปรุงเนี่ยครับ เราจะเขียนเราจะใช้งานกันอย่างไร ใครที่ยังไม่ได้ดูตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ เพราะตัวอย่างนี้ผมจะอธิบายแบบรวดเร็วนะครับ ไม่อธิบายยิบย่อยเหมือนในตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด อาร์ วี หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาดู constant และ variable ของ E A กันก่อนนะครับ ในตัวนี้นะครับ E A name ก็เก็บชื่อของ E A เหมือนเดิมนะครับ ต่อท้ายด้วยคำว่า อาร์ วี หนึ่ง นะครับ lot เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ Grid distance เราใส่ค่า สิบ เพราะเราจะใช้กับ E U R U S D ใช่ไหมครับ ระยะ grid ก็จะปรับลงเหลือแค่ สิบ pip นะครับ Close money ตัวนี้จะเอาไปควบคุมนะครับ หลังจากแก้ไม้สำเร็จใช่ไหมครับ จากค่าติดลบกลับมามีกำไรเอาแค่ ห้า ยู เอส ดี ก็พอนะครับ ก็ให้มีการปิดไม้เริ่มต้นใหม่นะครับ Lot X เท่ากับ สอง เวลาต้องการจะเปิดไม้แก้นะครับ อยากให้ไม้แก้เพิ่มขึ้นกี่เท่าของไม้ก่อนหน้านะครับ ก็คือมาตั้งตรง lot x นั่นเองนะครับ ถ้าใส่ สอง ก็คือจะเพิ่มขึ้น สอง เท่าของไม้ก่อนหน้า Trailing stop สิบห้า Trailing step คือ หนึ่ง นะครับ คือค่าพารามิเตอร์ที่เราจะเอาไปตั้งในบล็อก Trailing stop ควบคุมการกินกำไรในโหมด Follow Trend นั่นเองนะครับ Backtest mode ค่าเริ่มต้นคือ false นะครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเราจะทำการ backtest mode แบบไม่สนใจอะไรครับบล็อกการเก็บข้อมูลนะครับ หรือบล็อกการแสดงข้อมูลนะครับ ก็เปลี่ยนจาก false เป็น true นั่นเอง ผลจากการ backtest จะรวดเร็วขึ้นนะครับ Minimum wick size นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Candle size สิบ pip E M A fast สิบ E M A slow ห้าสิบ Distance pip เท่ากับ สิบ นะครับ Adjust distance เท่ากับ สอง ตรง adjust distance เนี่ยมีความหมายว่าระยะ grid นะครับที่เราต้องการให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกๆการแก้ไม้ ผู้เรียนต้องการให้มันห่างกันกี่เท่านะครับ ถ้าเป็น สอง ก็คือ สอง เท่านะครับ ถ้าต้องการให้มันเป็น fix grid ก็คืออะไรครับ เปลี่ยน adjust distance เป็น หนึ่ง นั่นเองนะครับ Max order เท่ากับ สิบ เห็นไหมครับ เราจะควบคุมการออกไม้ buy ให้ไม่เกิน สิบ ไม้ ไม้ sell ให้ไม่เกิน สิบ ไม้ เพื่อป้องกันพอร์ตของเรานะครับ กดอัปเดตไปนะครับ เวลาตั้งค่าเสร็จแล้ว ส่วน variable นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ เพิ่มเติมมาคือ total close lot ผมต้องการรู้ว่าตอนนี้ปิดออเดอร์ไปแล้วรวมกันเท่ากับกี่ lot size นั่นเองนะครับนำไปแสดงบนบล็อกคอมเมนต์บนชาร์ตนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูใน area ที่ หนึ่ง นะครับ ผมเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะ การเปิดไม้ buy การเปิดไม้ sell ของระบบ MultiGroup Scalping E A เนี่ยนะครับ จะแยกกันนะครับ อิสระออกจากกันนะครับ ไม้ buy ก็เปิดของไม้ buy ภายใต้กลุ่มที่ หนึ่ง ไม้ sell ก็จะเปิดของไม้ sell ภายใต้กลุ่มที่ สอง นะครับ เริ่มต้นพิจารณาก่อนว่านะครับ ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy เห็นไหมครับ เราใช้บล็อก no trade นะครับ filter by type เลือก buy ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้นะครับ เราจะพิจารณาคุณลักษณะแท่งเทียนแค่ สอง แบบนะครับ ใครอยากพิจารณามากกว่า สอง แบบก็ใส่ได้ครับ ในตัวอย่างทำแค่ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ก็คืออะไรครับ แท่งเทียนก่อนหน้า Candle ไอ ดี หนึ่ง ใช่ไหมครับ เป็นแท่งเทียนขาขึ้น มีไส้เทียนด้านล่างยาวๆนะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ โดยที่จะพิจารณาแท่งเทียนนะครับที่มี Candle Size นะครับ สิบ pip ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ไส้เทียนก่อนหน้านะครับ Candle ไอ ดี หนึ่ง เป็น Bull Candle ใช่ไหมครับ มีไส้เทียนด้านบนน้อยๆ ด้านล่างน้อยๆ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ buy นะครับ ก่อนเปิดไม้ buy เราจะดูว่าเทรนณขณะนั้นเป็นเทรนขาขึ้นหรือเป็นเทรนขาลงนะครับ เราใช้เส้นค่าเฉลี่ย สอง เส้นเป็นตัวเช็คนะครับ ก็คือ อี เอ็ม เอ Fast นะครับ เส้นค่าเฉลี่ย สิบ ใช่ไหมครับ และ อี เอ็ม เอ Slow เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ ถ้า อี เอ็ม เอ Fast อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ Slow นะครับ เราก็จะถือว่าขณะนั้นยังอยู่ในเทรนขาขึ้น ใช่ไหมครับ และเราจะเปิดไม้ buy ทันทีเลยไหมยังนะครับ เรามาควบคุมความปลอดภัยอีกนิดนึงนะครับ โดยการเช็คระยะว่าราคาปัจจุบันเนี่ย candle close candle ไอ ดี ศูนย์เนี่ยมันอยู่ห่างจากนะครับ อี เอ็ม เอ Fast เนี่ยไม่เกินเห็นไหมครับ lower than นะครับ lower than เท่าไหร่ครับ สิบ pip นะครับ ถ้ามันเกิน สิบ pip แสดงว่าถ้าเราจะเปิดไม้ buy ราคาก็จะแพงไปใช่ไหมครับ พอราคาแพงไปเราก็ไม่เอาดีกว่า เราไปรอไม้หน้าดีกว่าใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าทุกจังหวะใช่ไหมครับ จังหวะไหนดีและเหมาะสมค่อยเข้าใช่ไหมครับ ต่อมานะครับเราก็จะใช้อะไรครับ กลยุทธ์ Dynamic Grid ใช่ไหมครับ จากตัวอย่างก่อนหน้า ดังนั้นก่อนที่จะเปิดไม้นะครับ เราก็จะมาเก็บค่านะครับ ระยะ grid ไว้ในตัวแปร range of buy เห็นไหมครับ ตัว range of buy ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวแปรที่ควบคุมระยะ grid ของฝั่งการเปิดไม้ buy นะครับ เริ่มต้นเนี่ยระยะ grid ที่เราต้องการคือ สิบ pip ใช่ไหมครับ range of buy จะเก็บค่า สิบ ลงไปนะครับ โดยการใช้บล็อก modify variable นะครับ เปิดไม้ buy ไม้แรกด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ เป็นแบบ fix volume ในตัวอย่าง MultiGroup นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ไม้ buy ต้องเปิดภายใต้กรุ๊ปที่ หนึ่ง ไม้ sell ต้องเปิดภายใต้กรุ๊ปที่ สอง นะครับ หลังจากเปิดไม้ buy ไปแล้วนะครับ ก็ไปเปิดการใช้งานของโหมด เอฟ ที บี เปิดการใช้งานของโหมด อาร์ ที บี นะครับ และเก็บขนาด lot size ไม้แรกของไม้ buy ไว้ในตัวแปร lot B นะครับ กลับมาดูฝั่ง sell บ้างนะครับ ใช้บล็อก no trade เช่นเดียวกัน ตรวจเช็คว่ายังไม่มีการเปิดไม้ sell นะครับ ที่เกิดจากกรุ๊ปที่สองเนี่ย ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ sell ก็พิจารณาคุณลักษณะแท่งเทียน สอง คุณลักษณะนะครับ ใครต้องการมากกว่า สอง คุณลักษณะ ก็นำบล็อก Single Candle Template มาเชื่อมต่อได้นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเช็คว่าแท่งเทียนก่อนหน้าเป็น bear only เป็นแท่งเทียนขาลงเท่านั้นนะ และมีไส้เทียนด้านบนเห็นไหมครับ upper wick size ยาวๆนะครับ ยาวอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และแท่งเทียนที่เราจะพิจารณานะครับ จะต้องมีขนาด candle size ไม่ต่ำกว่า สิบ pip นะครับ ในคุณลักษณะที่ สอง ก็คืออะไรครับ แท่งเทียนก่อนหน้าเป็น bear candle นะครับ bear candle ที่มีขนาดของแท่งเทียนไม่ต่ำกว่า สิบ pip โดยมีไส้เทียนด้านบนและไส้เทียนด้านล่างไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ เข้าคุณลักษณะไหนนะครับ ก็จะทำการเปิดไม้ sell แต่ยังไม่เปิดทันทีนะครับ เราจะมาดูก่อนว่าณขณะนั้นมันเป็นเทรนขาลงไหม ก็คืออะไรครับ อี เอ็ม เอ Fast จะอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ Slow ไหมใช่ไหมครับ ถ้าอยู่ต่ำกว่าเราถือว่าจังหวะนั้นอยู่ในเทรนขาลงใช่ไหมครับ เราก็จะมาเช็คระยะก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยว่าเราจะไม่ซื้อของแพงใช่ไหมครับ เราจะเปิดไม้ sell เมื่อระยะห่างระหว่างราคาปัจจุบันกับ อี เอ็ม เอ Fast ไม่เกิน สิบ pip นั่นเองเห็นไหมครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ จังหวะนี้ไม่ได้ช่างมันนะครับ ไปรอจังหวะหน้า และเอากลยุทธ์การสร้าง grid dynamic มาใช้ก็คืออะไรครับ เอา block modify variable มาเก็บนะครับ ระยะ grid ที่เราต้องการไว้ก่อนนะครับ range of sell เนี่ยเก็บระยะ สิบ pip ไว้ก่อนนะครับ หลังจากเปิดไม้ sell นะครับเราเราก็มาเปิดไม้ sell ใช่ไหมครับ เปิดไม้ sell ด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot no stop loss no take profit นะครับ หลังจากเปิดไม้ sell ไม้แรกนะครับ เราก็ไปเปิดการทำงานของโหมด เอฟ ที เอส โหมด อาร์ ที เอส เห็นไหมครับ โดยการให้มันมีค่าเป็น หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ แค่เปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง มันก็ทำงานแล้วนะครับ และเก็บขนาด lot size ไม้แรกของการเปิดไม้ sell ไว้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไว้ในตัวแปร lot s นะครับ และแน่นอนครับ กลยุทธ์ของการสร้างระยะ grid dynamic นะครับ ผู้เรียนเรียนมาแล้วใช่ไหมครับ หรือใครยังไม่ได้เรียนย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ หลังจากมีการเปิดไม้เนี่ยนะครับ สมการนะครับที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาคืออะไรครับ เปลี่ยน range of buy นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy ปุ๊บ range of buy ต้องเพิ่มขึ้น สอง เท่า ถ้ามีการเปิดไม้ sell range of sell ต้องเพิ่มขึ้น สอง เท่า เราต้องการวิธีการนะครับ เราต้องการวัตถุประสงค์แบบนี้ใช่ไหมครับ ไปทำหน้า on trade ครับ ง่ายที่สุดเห็นไหมครับ เรามีบล็อกที่เรียกว่า trade create นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy trade create buy นะครับ เอา formula มาเชื่อมต่อเห็นไหมครับ range of buy คูณ สอง เห็นไหมครับ สอง ก็คือ adjust distance เห็นไหมครับ เมื่อ range of buy คูณ สอง range of buy ก็เพิ่มขึ้น สอง เท่า เก็บไว้ในตัวแปร range of buy ถ้ามีการเปิดไม้ sell เห็นไหมครับนำบล็อก trade create filter by type เลือก sell นะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ sell range of sell ก็จะเพิ่มขึ้น สอง เท่าตามสมการใน formula นั่นเองนะครับ หลังจากเปิดไม้แรกไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะเกิดฉากทัศน์ขึ้นมา สี่ ฉากทัศน์ ฉากทัศน์ที่ หนึ่ง คือเปิดไม้ buy แล้วได้กำไร ฉากทัศน์ที่ สอง เปิดไม้ sell และได้กำไร เห็นไหมครับ ฉากทัศน์ที่ สาม เปิดไม้ buy แล้วขาดทุน ฉากทัศน์ที่ สี่ เปิดไม้ sell และขาดทุนนะครับ เรามาดูฉากทัศน์แรกก่อนนะครับ หลังจากเปิดไม้ buy ใช่ไหมครับ โหมด เอฟ ที บี ทำงานเห็นไหมครับพอเราไปเปลี่ยนให้โหมด เอฟ ที บี มีค่าเป็น หนึ่ง นะครับ เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ if trade buy ก็ทำงาน เพราะมันเปิดไม้ buy ไม้แรกใช่ไหมครับ if trade buy จะตรวจเช็คว่าถ้ามีการเปิดไม้ buy จากกลุ่มที่ หนึ่ง นะครับ for is trade ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูล เป็นไม้ buy ที่เกิดจากกลุ่มที่ หนึ่ง นะครับ ส่งมาให้บล็อก condition ตรวจเช็คว่า ราคาปัจจุบัน candle close candle ไอ ดี ศูนย์เนี่ย มันอยู่สูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหม เห็นไหมครับ เปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งขึ้นนะครับ ได้กำไรเราก็จะเปิดไม้ buy เพิ่ม โดยการใช้ระบบ fix grid นะครับ ทุกๆระยะ grid สิบ pip นะครับ การสร้างระยะ grid สิบ pip ก็ใช้บล็อก formula สร้างตัวแปร grid distance คูณ สอง ค่าเริ่มต้นเป็น ศูนย์ แต่หลังจากเห็นไหมครับ โหมด เอฟ ที บี ทำงานปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนค่าเป็น สอง เท่าของระยะ grid นั่นเองนะครับ และนำตัว grid distance คูณสองเนี่ยใส่ในบล็อก no trade nearby filter by type ฝั่ง buy เลือก buy นะครับ และไม้ buy ต้องเป็นกรุ๊ปที่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ ครบ สิบ pip ปุ๊บ ระบบก็จะเปิดไม้ buy เพิ่มนะครับ ตามคำสั่งของบล็อก buy now นะครับ เปิดด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นแบบ fix volume นะครับ no stop loss no take profit เมื่ออะไรครับ โหมด เอฟ ที บี ทำงานเปิดไม้ปุ๊บใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการพิจารณาเปิดไม้ต่อไปนะครับ เราจะไปทำการปิดการทำงานของโหมด อาร์ ที บี เห็นไหมครับ วิธีปิดเราก็ใช้ modify variable เปลี่ยนกลับไปเป็นค่าศูนย์แค่นี้ก็ปิดการทำงานของโหมด อาร์ ที บี ตัวนี้ได้แล้วนะครับ และเมื่อจำนวนการเปิดไม้เห็นไหมครับ เราใช้บล็อก check trade count เช็คจำนวนการเปิดไม้ buy นะครับที่เกิดจากกรุ๊ปที่ หนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับ สอง ตัวบล็อก trailing stop ก็จะทำงานทันที หลังจากจำนวนการเปิดไม้ buy ครบ สอง ไม้ trailing stop เริ่มทำงานเลยใช่ไหมครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ trailing stop เราตั้งไว้ที่ สิบห้า trailing step ตั้งไว้ที่ หนึ่ง นะครับ ผู้เรียนได้ อี เอ ไปแล้วลองปรับลองจูนนะครับ ค่า trailing stop ใหม่ดูนะครับเผื่อจะได้ค่าที่สวยงามกว่าผม แน่นอนครับ ให้เวลากับมันใส่ใจกับมัน ผู้เรียนจะได้ค่าที่ดีกว่าผมแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับนี่คือการทำงานของโหมด เอฟ ที บี นะครับ มาดูฉากทัศน์ของโหมด เอฟ ที เอส บ้าง เปิดไม้ sell และได้กำไรใช่ไหมครับ หลังจากเปิดไม้ sell ไม้แรกโหมด เอฟ ที เอส ทำงานเห็นไหมครับ เพราะเราให้ เอฟ ที เอส มีค่าเป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ if trade sell ก็จะทำงาน เพราะถ้ามีการเปิดไม้ sell นะครับ ในกลุ่มที่ สอง if trade sell ก็จะทำงาน ปล่อยให้มันผ่านตัวมันไปได้ใช่ไหมครับ For is trade ส่งข้อมูลไม้ sell ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูล ให้บล็อก condition ตรวจเช็คทิศทาง ว่าตอนนี้ราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหม ถ้ามันต่ำกว่าเงื่อนไขเป็นจริง แสดงว่าอะไรครับ เปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงใช่ไหมครับ ได้กำไร พอได้กำไรปุ๊บสร้างระยะ grid สิบ pip ใช้ formula สร้าง grid distance คูณสองนำไปใส่ใน No Trade Nearby ฝั่ง sell เห็นไหมครับ Filter by type เลือก sell grid distance คูณสองใส่ในช่อง range of นะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ระยะ grid สิบ pip แล้วใช่ไหมครับ เมื่อเปิดไม้ sell ราคาวิ่งลงครบ สิบ pip เปิดไม้ sell เพิ่มตามคำสั่งของบล็อก buy ของบล็อก sell now ขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตใช่ไหมครับ ใส่กรุ๊ปให้ด้วยนะครับ ไม้ buy กรุ๊ปที่ หนึ่ง ไม้ sell กรุ๊ปที่ สอง นะครับ เมื่อโหมด เอฟ ที เอส นะครับ เปิดไม้ sell แล้วนะครับ ก็ต้องไปปิดการทำงานของโหมด อาร์ ที เอส นะครับ เพื่อไม่ให้มันสับสนในการพิจารณาเปิดไม้เพิ่มต่อไปนั่นเองนะครับ ตัวบล็อก check trade เขาก็จะเช็คว่าตอนนี้ไม้ sell เนี่ยครบ สอง ไม้หรือมากกว่า สอง ไม้หรือยัง เห็นไหมครับ ถ้ามันเท่ากับ สอง ไม้หรือมากกว่า สอง ไม้ trailing stop ฝั่ง sell เห็นไหมครับ trailing stop ฝั่ง sell หมายความว่าในบล็อก trailing stop เรา filter by type ให้พิจารณาเฉพาะไม้ sell นะครับ ของกลุ่มที่ สอง trailing stop ใส่ สิบห้า trailing step ใส่ หนึ่ง นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะกินกำไรนะครับ ตามการทำงานของ trailing stop นั่นเองนะครับ มาดูฉากทัศน์ที่ สาม นะครับ เปิดไม้ buy โหมด อาร์ ที บี ทำงาน แต่อะไรครับ มันขาดทุนใช่ไหมครับ หลังจากโหมด อาร์ ที บี ทำงาน if trade buy ทำงานใช่ไหมครับ for is trade ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุดให้ block condition ตรวจเช็ค ว่าราคาปัจจุบันต่ำกว่า ราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหม เห็นไหมครับ ถ้า block condition เงื่อนไขเป็นจริง แสดงว่าอะไรครับ ตอนนี้เราติดลบถูกไหมครับ เปิดไม้ buy ราคาวิ่งลง นี่แหละครับ เราจะใช้ระบบแก้ไม้ นี่คือผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่เอา fixed grid แล้วนะครับ มีผู้เรียนแย้งมาบอกว่า fixed grid มันออกไม้เยอะเกินไป ขอเป็น dynamic grid ได้ไหมนะครับ ได้ครับไม่ยากเลยนะครับ หลังจากเปิดไม้ buy ไม้แรกใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับ กลับไปคิดถึงตัวแปร range of buy ไว้นะ ตอนนี้ range of buy มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ เราก็เอาตัว range of buy เนี่ยนะครับ ไปใส่ให้กับบล็อก no trade nearby เลยเห็นไหมครับ เพียงเท่านี้นะครับ filter by type เลือก buy ด้วยนะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถสร้างระยะ grid สิบ pip ให้ สำหรับไม้แก้ไม้ที่ หนึ่ง ได้แล้ว ถูกไหมครับ ในกรณีเปิดไม้ buy ราคาวิ่งลงครบ สิบ pip ปุ๊บใช่ไหมครับ เราจะเพิ่มขนาด lot size นะครับของ lot B นะครับ lot B คูณ สอง เท่ากับ lot B lot B จะเพิ่มเป็น สอง เท่า และเราก็จะเปิดไม้ buy นะครับที่เป็นไม้แก้นี่นะครับ ให้มีขนาดเท่ากับ lot B แน่นอนครับ ไม้แก้จะมีขนาดเป็น สอง เท่าของไม้ก่อนหน้า ถูกไหมครับ และหลังจากเปิดไม้ buy อย่าลืมนะครับ ในหน้า on trade มันก็จะปรับ range of buy ให้เพิ่มขึ้น สอง เท่าใช่ไหมครับ จาก ยี่สิบ ตอนนี้กลายเป็นเท่าไหร่แล้วครับ สี่สิบ นะ กลายเป็น สี่สิบ เก็บไว้ในใจก่อนนะครับ หลังจากเปิดไม้ buy ด้วยโหมด อาร์ ที บี หลักการเดียวกันครับ ไปปิดการทำงานของโหมด เอฟ ที บี โดยใช้ modify variable นะครับ เปลี่ยนโหมด เอฟ ที บี ให้เป็นค่าศูนย์นะครับ และอย่าลืมไปปิดการทำงานของ Block Trailing Stop ที่โหมด เอฟ ที บี ใช้งานด้วยนะ ไม่งั้นมันจะมากวนเรานะครับ ก็เวลาปิดการทำงานใช้บล็อก Turn off block ใส่หมายเลข เจ็ดสิบหก หมายเลข เจ็ดสิบหก มาจากไหน ก็นี่ไงครับ หมายเลขบล็อกของ Trailing Stop ที่โหมด เอฟ ที บี ใช้งานนั่นเองนะครับ หลังจากที่โหมด อาร์ ที บี ทำงานใช่ไหมครับ เช็ค trade เขาก็จะเช็คว่าจำนวนการเปิดไม้ buy เท่ากับหรือมากกว่า สอง หรือยัง ถ้ามันเท่ากับหรือมากกว่า สอง มันจะมาเช็คผลกำไรทันทีครับ ว่าขณะนั้นหลังจากคุณเปิดไม้แก้ไปแล้วเนี่ย มันกลับมามีกำไรหรือยังนะครับ ถ้ากลับมามีกำไรมากกว่า ห้า ยู เอส ดอลลาร์ เราก็จะปิด Order Buy และเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันถ้ามันยังไม่กลับมามีกำไรถึง ห้า นะ แล้วกรณีนะครับ ราคามันวิ่งลงต่อใช่ไหมครับ ตอนนี้ในใจนะ range of buy เป็น สี่สิบ แล้วใช่ไหมครับ เมื่อ range of buy ใส่ในบล็อก no trade nearby นะครับ สี่สิบ มันก็จะสร้างระยะ grid ยี่สิบ pip ใช่ไหมครับ ถ้ามันหลังจากเปิดไม้แก้ไม้แรกไปแล้วนะครับ ราคาลงต่ออีก ยี่สิบ pip มันก็จะเปิดไม้แก้ต่อไปเห็นไหมครับ และอะไรครับ ระบบก็จะเช็คผลกำไรต่อเห็นไหมครับ ต่อมานะครับ ถ้ายังลงต่ออีก แต่คราวนี้ไม่ใช่ สี่สิบ แล้วนะครับ ต้องเป็น แปดสิบ ใช่ไหมครับ พอเป็น แปดสิบ ปุ๊บใช่ไหมครับ ก็เราก็จะทำการเปิดไม้แก้เพิ่มขึ้นนะครับ สิบ ไปเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ ไปเป็น สี่สิบ สี่สิบ ไปเป็น แปดสิบ แปดสิบ ไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เดี๋ยวตอน back test ผู้เรียนจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่เราสร้างเนี่ยมันเกิด grid dynamic ขึ้นมาอย่างสวยงามนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราจะจำกัดจำนวนไม้แก้ไม่ให้เกิน สิบ ไม้ทำยังไงครับนำบล็อก check trade count นะครับมาเช็คว่าถ้าจำนวนการเปิดไม้นะครับมากกว่า max order เห็นไหมครับ มากกว่า max order ในที่นี้ก็คือ สิบใช่ไหมครับ ถ้ามันมากกว่า สิบ นะครับ ถ้าไม้ buy ที่เกิดจากกรุ๊ปที่ หนึ่ง มันมากกว่า สิบ นะครับ เงื่อนไขไหนเป็นจริงนะครับจำนวนไม้มากกว่า สิบ หรือได้กำไร มากกว่า ห้า เหรียญนะครับ ก็จะปิดออเดอร์เลยนะครับ ดังนั้นปิดฝั่งนี้ขาดทุน ปิดฝั่งนี้กำไรใช่ไหมครับ แต่ช่างมันครับ เป็นการ cut loss ดีกว่าพอร์ตแตกถูกไหมครับ เมื่อปิดออเดอร์นะครับ โดยการใช้คำสั่งจากบล็อก close trade แล้วใช่ไหมครับ ปิดออเดอร์ buy ให้หมดเลยนะครับ ก็อย่าไปลืมไปเปิดการใช้งานของบล็อก trailing stop ที่เราปิดไปด้วยนะครับ ใช้บล็อก turn on block นะครับ กลับมาเปิดการใช้งานนั่นเองนะครับ และฉากทัศน์สุดท้ายนะครับ ผู้เรียนก็ถ้าเข้าใจโหมด อาร์ ที บี โหมด อาร์ ที เอส เหมือนกันเลยครับ ถ้าเปิดไม้ sell ไปแล้วใช่ไหมครับ โหมด อาร์ ที เอส ทำงานนะครับ if trade sell ทำงานใช่ไหมครับ for each trade ส่งข้อมูลไม้ sell ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลนะครับ ให้บล็อก condition เช็คทิศทางของราคา ถ้าราคาปัจจุบัน candle close candle ไอ ดี ศูนย์ สูงกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้า แสดงว่าอะไรครับ ขาดทุนใช่ไหมครับ เปิดไม้ sell ราคาวิ่งขึ้นนะครับ no trade nearby ซึ่งเราใส่ range of sell ไว้ มันก็จะเป็นตัวควบคุมระยะกิจนะครับ เมื่อระยะกิจครบ สิบ pip ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้ sell เป็นไม้แก้ใช่ไหมครับ ด้วยขนาด lot size ที่เพิ่มขึ้น สอง เท่าตามสมการใน formula เห็นไหมครับ lot S คูณ สอง เท่ากับ lot S นะครับ เปิดไม้ sell โดยใช้คำสั่ง sell now ใส่กรุ๊ปที่ สอง นะครับ ขนาดของมันอ้างอิงตัวแปร lot S เห็นไหมครับ และแน่นอนครับ เปิดการทำงานนะครับ เปิดไม้ในโหมด อาร์ ที เอส ก็ต้องไปปิดการทำงานโหมด เอฟ ที เอส นะครับ และไปปิดการทำงาน trailing stop บล็อกหมายเลข สี่สิบสาม บล็อกหมายเลข สี่สิบสาม คือบล็อกหมายเลขของอะไรครับ trailing stop ในโหมด เอฟ ที เอส นั่นเองนะครับ เมื่อจำนวนการเปิดไม้นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ สอง ไม้ของฝั่ง sell นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเช็ค trade เขาจะเป็นตัวตรวจเช็ค เปิดไม้แก้ไปแล้วกลับมามีกำไรหรือยังเห็นไหมครับ ใช้บล็อกเช็ค profit unrealized นะครับ เช็คกำไรของฝั่ง sell นะครับ ว่ามีกำไรมากกว่า ห้า เหรียญหรือยังนะครับ หรือนะครับจำนวนการเปิดไม้มันเกิน สิบ ไม้หรือยังเห็นไหมครับ ถ้ามันเกิน สิบ ไม้ก็ปิดออเดอร์ sell นะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเปิดไม้ sell ไปแล้วราคาวิ่งขึ้น เปิดไม้แก้แล้วราคายังวิ่งขึ้นต่อนะครับ ต่อไป no trade nearby ตัวนี้ที่เราอ้างอิงด้วย range of sell เนี่ย มันก็จะไปตรวจเช็คที่ระยะ ยี่สิบ pip ใช่ไหมครับ แล้วก็ สี่สิบ pip แล้วก็ แปดสิบ pip ใช่ไหมครับ ตามลำดับนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อมีการปิด order sell เราก็ต้องไปเปิด trailing stop หมายเลข สี่สิบสาม นะครับ เพื่อให้กลับไปเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ เวลาที่เราปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ เราจะกลับไปให้ระบบ ระบบมันทำงานใหม่เนี่ย ตัวแปรหรือค่าอะไรที่เราไปแสดงบนชาร์ตก็ต้องรีเซ็ตด้วยนะครับ เช่นอะไรครับ เขา buy เขา sell profit buy profit sell ใช่ไหมครับจำนวนการเปิดไม้ buy จำนวนการเปิดไม้ sell อะไรพวกนี้นะครับ ต้องกลับไปเป็นค่า default นั่นเองนะครับทำยังไงล่ะ เราจะรีเซ็ตค่าตัวแปรเหล่านี้ ไปทำในหน้า on trade ครับ ง่ายที่สุดนะครับ เพราะมันมีบล็อก trade close เห็นไหมครับ นำบล็อก trade close มานะครับ ถ้ามีการปิด order buy ปิดแบบไหนไม่ต้องสนใจนะครับ เราเลือกเป็น no matter how ใช่ไหมครับ เราก็จะรีเซ็ตตัวแปรที่เกี่ยวกับฝั่ง buy ให้หมด เช่น lot B count B mode R T B mode F T B profit B นะครับ ใน หนึ่งบล็อก modify variable มันรีเซ็ตได้แค่ ห้า ตัวแปรใช่ไหมครับ ถ้าเรามีมากกว่า ห้า เอามาอีกบล็อกครับ มาเชื่อมต่อเห็นไหมครับ reset range of buy ให้กลับเป็นค่าเริ่มต้นที่เราตั้งใน variable นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถ้ามีการปิด order sell ล่ะ เราก็ใช้บล็อก trade close sell เห็นไหมครับ ถ้ามีการปิด order sell ปิดแบบไหนไม่ต้องสนใจนะครับ no matter how นะครับ ก็ reset ตัวแปรฝั่ง sell นะครับ lot S count S profit S ใช่ไหมครับ โหมด R T S โหมด F T S และถ้ามันไม่พอก็เอามาอีก หนึ่ง บล็อกนะครับ โหมด modify variable reset range of sell ให้กลับเป็นค่าเริ่มต้นนั่นเองนะครับ และเวลาเราเก็บ Data เราก็เอามาจากไหนครับ Bucket of Trade เห็นไหมครับ และนำไปแสดงบนชาร์ตผ่านบล็อกอะไรครับบล็อก comment และสังเกตเห็นไหมครับบล็อก Bucket of Trade บล็อก comment เป็นบล็อกที่ไม่มีนัยยะในการคำนวณหาจุดเปิดไม้ หาจุดปิดไม้ ใช่ไหมครับ นั่นย่อมหมายความว่ามันเป็นแค่บล็อกเก็บ Data และแสดงผล ถ้าหากเราต้องการ Backtest เราไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ เราก็ต้องควบคุมมัน เพื่อให้การ Backtest รวดเร็วขึ้นใช่ไหมครับนำบล็อก Condition มาสร้างเป็น Backtest Mode นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งซ้าย Backtest Mode เท่ากับ ศูนย์ ค่าเริ่มต้นของ Backtest Mode ผมให้เป็น false false ก็คือ ศูนย์ ใช่ไหมครับ ในสภาวะปกตินะครับ หรือเราเอา อี เอ ไปใช้งานนะครับ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ระบบก็จะแสดงข้อมูลบนชาร์ต มีการเก็บ Data อย่างต่อเนื่องถูกไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เรียนนำไป backtest ใช่ไหมครับ โดยไม่สนใจข้อมูลเหล่านี้ก็เปลี่ยนจาก false เป็น true มันก็จะทำการ backtest ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูผลการ backtest กันเลยดีกว่าครับ มาดูผลการทดสอบนะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมื่อเราทำการปรับเปลี่ยนปรับค่านะครับ แล้วเราก็เอาไปทดสอบกับคู่เงิน E U R U S D Time Frame สิบห้า นาทีนะครับ ระยะเวลาการทดสอบ เก้า เดือนนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ โมเดลในการทดสอบเนี่ยผมใช้ Everything นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่มีความแม่นยำที่สุดนะครับ พารามิเตอร์ที่ผมตั้งค่าเห็นไหมครับ ผู้เรียนได้ อี เอ ไปนะครับ ลองตั้งค่าตามผมเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นค่า default ที่ผมตั้งไว้ใน อี เอ นั่นเองนะครับ Modeling Quality ในการทดสอบนี้คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้เรียนได้ไปจะนำไปทดสอบ เก้าสิบเก้าจุดเก้า หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยิ่งดีเลยนะครับ ทุนที่ใช้ในการเริ่มต้นคือ หนึ่งพัน นะครับ ผ่านไป เก้า เดือนได้กำไร สามร้ ยี่สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ Let's say ซะว่า สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ส่วนที่ผมชอบก็คืออะไรครับ แม็ก ดี ดี อยู่แค่ เจ็ดจุดสองเก้า Relative ดี ดี อยู่แค่ เจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ โดยจำนวนการออกไม้ทั้งหมด สองร้อยสามสิบสี่ ไม้ อย่างไรก็ตามนะครับ อี เอ ตัวนี้เป็นการปรับแก้ระหว่างเรียนคลาสออนไลน์นะครับ ยังไม่ได้จูนไม่ได้แต่งนะครับ แต่เป็นแนวทางให้ผู้เรียนได้เห็นว่าหากเราต้องการจะเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับ เอากลยุทธ์ที่เคยเรียนมาเนี่ยมาใส่มาปรับนะครับ จะทำอย่างไรเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ทำยากเลยใช่ไหมครับ ผู้เรียนเรียนมาเรื่อยๆนะครับ เอาไอเดียของแต่ละตัวอย่างมาประกอบกันทำเหมือนตัวอย่างนี้นะครับ ผู้เรียนก็จะได้กลยุทธ์ใหม่ๆ และนำไปทดสอบใช้งานนะครับ เรียนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ใครมีคำถามสงสัยก็ส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับ หรือใครอยากจะลงเรียนคอร์ส อี เอ ออนไลน์กับผมนะครับ อยากได้ อี เอ ประกอบการเรียนการสอนที่เป็นไฟล์ ดอท เอ็ม คิว สี่ แบบฟรีๆนะครับ ทุกตัวอย่างด้วยนะครับ ก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ ตามรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ และแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ